สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็คัดลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปันเนาะ ลูกไม้เมล็ดจะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ก็จะเป็น ฟอร์มกอบ้าง สองต้นบ้าง หนึ่งต้นบ้างนะคะ อยู่ที่ ก็จะเรียกว่าอะไรดี อยู่ที่หน้าไม้เนาะ แต่ละกระถางนะคะ วันนี้ก็คัดเป็นกระถางห้านิ้วมาแบ่งปันนะคะสำหรับลูกไม้เมล็ดนะคะ ไม่ได้มีแค่ลูกไม้เมล็ดนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งไม้มีชื่อ ไม้ใหม่ของที่สวนแล้วก็ ไม้นอกตู้นะคะ มาแบ่งปัน แต่ว่าจะวันเปิดคลิปอาจจะไล่ๆเป็นลูกไม้เมล็ดก่อนเนาะ ลูกไม้เมล็ดวันนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่เก้าสิบบาทนะคะ บางกระถางอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบบ้างหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างนะคะ อยู่ที่หน้าไม้เนาะ และอยู่อาจจะอนาคตไกลสำหรับท่านที่รับไปนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ โปรวันนี้ซื้อสามกระถางก็จะได้ของแถมเป็นออสโมโคสกับยาฆ่าเชื้อรานะคะ นี่สามต้นขึ้นไปก็จะได้ตัวแถมตัวนี้นะคะ วันนี้ไม่มีขั้นต่ำกระถางเดียวก็ส่งให้นะคะ ค่าส่งอยู่ที่เหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ กี่กระถางก็ห้าสิบบาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่วันนี้วันที่ สิบสองไหม เดี๋ยวปูขึ้นให้แล้วกันเนาะจะจะเป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ไล่หมายกระถางที่หนึ่งเนาะปูจะมีหมายเลขติดนะคะ นี่นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะเก้าสิบบาทนี่ ก็จะมีอยู่ข้างล่างกี่ต้นเอ่ย อาจจะประมาณสองต้นสามต้นนะคะ ก็จะเป็นใบกลมหน้ากลมแบบนี้นะคะเก้าสิบบาทนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ปูก็จะขึ้นหมายเลขแล้วก็ราคาให้เนาะเผื่อท่านไหน ไม่ทันฟังเนาะนี่นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะเก้าสิบบาท ไม้จะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ กระถางที่สองก็เก้าสิบบาทนะคะ มี มีกี่ต้นเอ่ย สองต้นนี่นะคะ หน้าเข้มๆนี่ นี่นะคะ หมายเลขสองนะคะเก้าสิบบาท หมายเลขสาม ทรงใบเหมือนกันหมดเลย มีกี่ต้นเอ่ย ประมาณสองต้นเหมือนกันนะคะ หมายเลขสามจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ อนาคตไกลนะคะ ทรงใบสวย นี่นะคะ หมายเลขสามนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หมายเลขสี่ มี สองต้นสองหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็ลายเหมือนอึ่งมานะคะ นี่สองต้นนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หมายเลขสี่นะคะ เนี่ยหน้าเข้มๆเลย เอาไปก็แยกปลูกได้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หมายเลขห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ นี่ แดดถึงสีก็สวยมากนะคะ หมายเลขห้า หมายเลขห้านี้มีกี่ต้นเอ่ย สองต้น นี่นะคะ หมายเลขห้า เก้าสิบบาทนะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่ หมายเลขห้านะคะ เก้าสิบบาท หมายเลขหก อึ๊บ กี่ต้นเนี่ย น่าจะสองต้น สองสีสองหน้านะคะ นี่เป็นทรง เหมือนเป็นใบกลมเป็นถ้วยขึ้นนะคะ หมายเลขหก หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่นะคะ หมายเลขหก นี่สวยๆเลย หมายเลขเจ็ด อืม หวานมาก มีหนึ่งต้นนะคะ แม่จะเป็น เดี๋ยวมันมีป้ายแม่ปักอันนี้ แม่จะเป็นมงกุฎราชัน พ่อเป็นไม้ด่าง สีหวานมาก มงกุฎราชันเป็นไม้ด่าง นี่นะคะ นี่ เก้าสิบบาทนะคะ สีหวานๆเลย หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด มีสองต้น สองสีสองหน้า หมายเลขแปด หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ดูทรงใบเขา เดี๋ยวมันมีพ่อแม่ติดด้วยอันนี้ แม่เป็นไข่มุกมันตรา พ่อเป็นปีกมารนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หมายเลขแปด เนี่ย มีสองสีสองหน้า ต่อไปหมายเลขเก้า เป็นใบกลม มันจะมีหนึ่งต้นนะคะ นี่ กลมแดง เก้าสิบบาทนะคะ หมายเลขเก้านะคะ เก้าสิบบาท หมายเลขสิบ เป็นบอนกาบนะคะ สองต้นกาบทั้งคู่นะคะ นี่นะคะ สีหวานๆ หมายเลขสิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นบอนกาบทั้งสองต้น นี่ หมายเลข ไหนเอ่ย สิบเอ็ด ตัวนี้หนึ่งต้น ทรงออกกลมๆใบพัดหน่อย เก้าสิบบาทนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ นี่ ใครชอบใบแบบนี้นะคะ เก็บได้เก็บเลย หน้าด่างๆเปื่อๆแบบนี้ สิบเอ็ด เก้าสิบบาท สิบสองนะคะ โอ้หวานๆเลย สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สีสวยมาก กระดูกน่าจะชัดนะคะ อนาคตมีหนึ่งต้นนะคะ สีชมพูเลย จะคล้ายๆกับพวกสีเบญจรงค์อะค่ะ เนี่ยสวย นี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หมายเลขสิบสอง สิบสาม มีสองต้น เหมือนกันนะคะแม่เป็น ไข่มุกมันตาพ่อเป็นปีกมารหน้าเข้มๆแบบนี้เลยมีสองต้นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสิบสามนะคะ นี่นะคะโทรมาก็แจ้งหมายเลขเนาะ เดี๋ยวมาโซนนี้อีกนิดหน่อยนะคะสิบสาม ปูคัดหน้าให้เนาะ เดี๋ยว อันนี้สิบสี่ สิบห้า สิบสี่จะเป็นบอนกาบ มีสองต้น อันนี้จะเป็นบอนกาบหน้าเข้ม นี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสิบสี่เป็นบอนกาบมีสองต้นทั้งกาบทั้งคู่เลย สิบห้าจะคล้ายตัวตะกี้เลยเนี่ยคล้ายๆกัน มันเข้าติดป้ายหรือเปล่า นี่นะคะ สิบห้าก็หนึ่งร้อยยี่สิบมีหนึ่งต้นนะคะ โอ้สีสวยมากทรงสวยมากเลยนะคะ สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบหกอยู่ไหนเอ่ย ปักป้ายผิดอ๋ออันนี้เป็นสิบหกนะคะ สิบหกมี สองต้นเป็นใบกลมนะคะ ใบกลมเก้าสิบบาทนะคะสิบหกไม่ต้องสนป้ายอันนี้นะคะสิบหกนะคะอันนี้ มีสองต้นเป็นใบกลม เก้าสิบบาทนะคะ ตัวต่อไปนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นปีกมารนะคะเป็นไม้ใบหอกของที่สวนนะคะ สะโพกโตมาสะโพกเขาจะใหญ่นะคะเป็นไม้ทรงไม่สูงนะคะไซส์เขาก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือเก็บตั้งแม่ไว้ วันนี้จะมีไซส์กระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันเนาะ นี่นะคะ ก็คือล้นกระถางสี่นิ้วแล้วนะคะ ปีกมารนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเอาไป up size ได้เลยเนี่ยไซส์ก็ขึ้นกระถางหกก่อนก็ได้นะคะใครต้องการหัวก็คือ up ขึ้นกระถางหกเนาะนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หน้าเข้มๆเลย ปีกมารนะคะนี่ ไซส์ล้นแล้ว นี่นะคะ ตรงปกแน่นอน ส่วนตัวนี้กินนารีร่ายรำนะคะนี่ สะโพกเขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะได้ชื่อมาแล้วเนาะอันนี้คือตัวที่เอาไปทำจำนวนไว้ นั่นนะคะเนี่ยสีเขาก็จะเป็นสีประมาณนั้นเลยสีชมพูนะคะสะโพกจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะนี่นะคะเป็นไม้ใบหอกเหมือนกันนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระถางหกนิ้ว เป็นกอแล้ว มีกี่ต้นเนี่ย น่าจะสองสามต้นเลยนะคะถ้าใครอยากได้กระถางหกเนาะ นี่นะคะเป็นตั้งแม่ก็คือเอาไปขึ้นขึ้นกระถางใหญ่แบบปูได้เลยนะคะประมาณสองสามต้น ใครรับนะคะใครรับกระถางนี้ปูให้พิเศษเลยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะกระถางนี้จุกๆไปเลย มีกระถางเดียวด้วย ส่วนกระถางสี่ที่แบ่งวันนี้นี่นะคะหน้าก็จะเริ่มออก นี่นะคะ กระถางสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กินนารีไร่รำนะคะโหกว่าจะได้ชื่อเนาะใช้เวลาส่งส่งไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายสวนนะคะเขาก็ส่งส่งชื่อจดทะเบียนกันเนาะมันก็จะใช้เวลานี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโตมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่ เป็นไม้ใบหอกมีสีเข้มกับสีชมพูนะคะนี่ ต้นต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็น หนุมานเผาลงกาจะเป็นตัว original นะคะ original จะเป็นทรงใบแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวใบนี้ ปรุงออกให้เลย อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะตัวนี้ original นะคะกระถางหกนิ้ว หนุมานเผาลงกานะคะนี่ตัว original หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ หนุมานเผาลงกา ส่วนตัวนี้จะเป็น ทศกัณฐ์ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วเหมือนกันเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดหน้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้ว นี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปจะเป็นดารานพรัตน์ นี่นะคะดารากระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ นี่ นี่นะคะ ใครไวใครได้เนาะเก็บได้เก็บนะคะตัวสวยตลอดกาลนะคะดารานพรัตน์นะคะนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวต่อไปนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็น นายทองเหม็น นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะนายทองเหม็นนี่ อยู่ในตู้นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นเทราปตีอู้สวยมาก นี่ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วเลยเทราปตีนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเทราปตี ส่วนตัวนี้จะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะ บอนกับ ด่างนะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะ นี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันอยู่ในกระถางห้านิ้ว หลวงปู่สิทธิ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นปวงชนไม้แยกหน่อ มีประมาณสามต้นเป็นไม้แดงป้ายเขียวนะคะ ฟอร์มกอเลย นี่นะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะปวงชนไม้แดงป้ายเขียวฟอร์มกอเลย ไปไหนอีกเดี๋ยวเราไปดูนอกตู้กันเนาะ มาโซนไม้นอกตู้นะคะวันนี้มีไม่เยอะ มีสองสามตัวเองนะคะ มาตัวแรกตัวนี้จะเป็น ลูกไม้ สองสี่ประมาณหกต้นนะคะเป็นลูกไม้ด่าง ลงหัวหมดแล้วนะคะอันนี้จะมีตำหนิ นี่ เป็นลูกไม้ด่างมีประมาณ สองสี่ หกต้นนี่นะคะเป็นฟอร์มกอเลยอยู่ในกระถางหกนิ้ว นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เมล็ดเนาะ นี่นะคะ มาตัวต่อไปสีจี๊ดๆแบบนี้เลย ตัวนี้นารีบุรพานะคะคือยุบพอยุบแล้วขึ้นใหม่คือสีสวยเลยนะคะมีสองกระถางก็มีสามต้นเหมือนกันสามต้นในกระถางเหมือนกันเลย กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเนี่ยมี หัวมีแน่นอนอันนี้ยุบขึ้นกำลังใบยังไม่กลางดีมีสามต้นนะคะทั้งสองกระถางเลยมีสามต้นในกระถางนะคะเอาไปปลูกขึ้นกระถางใหญ่ แล้วโชว์ได้เลยนี่สวยมาก กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนารีบุรพา ตัวต่อไปจะเป็นหนุมานอาสา ตัวนี้มีสี่ต้นเลยนะคะเนี่ยสี่ต้นในกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนุมานอาสา ส่วนตัวนี้หนุมานครองเมือง อยู่ข้างนอกสีเขาก็จะสดนะคะ ใบนี้เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะมีตำหนิ แต่ไม่มีผลเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนุมานครองเมือง มาตัวสุดท้ายสวยมากๆราหูอมจันทร์นะคะลูกมาแล้วหนึ่ง อยู่นอกตู้ก็ ดูความสวยเขาสวยมาก ราหูอมจันทร์นี้ สองร้อยบาทนะคะแม่หนึ่งลูกหนึ่ง มีหัวแล้วแน่นอนสวยมากนะคะ ราหูอมจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ